Hey, what's up guys? I have it for me. Let's Facebook Counter-Strike one point six. I have it destroy it now. มาแล้วครับติดตามชมที่วิดีโอนะครับ ที่มี Counter-Strike หนึ่งจุดหก ที่ on Facebook นะครับ ถ้าสมมติว่าด้วยผ่านผ่านเล่นสกราฟดีกว่านะครับ ตอนนี้เลยนี่เลยนะครับ โอ้โหครับว่า ว่าเกมที่เพื่อนๆดีกว่าไหม นี่เลยเกมเซเวอร์ดีกว่าว่ะที่มีอ่ะ ที่มี ผมเข้าเล่นได้นะครับมีเพื่อนๆศิลปินมากมายนะครับ นะครับ เล่น ครับ ครับ ทาง Facebook ก่อนย่า เฮียเฮียเฮียตัวนี้นะเล จะมี Counter Strike มี Half-Life ด้วยนะครับ แล้วด้วยกด Enter ถูกใจหมดเลยนะครับ คลิกเกม Counter Strike หนึ่งจุดหกแล้วนะครับ ที่มี เอส เอ เอส ดีกว่า ที่มี ดาวน์โหลดมาแล้วร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ ที่ เล่นที่มีใจการ์ดดีกว่า ตอนนี้ด้วยเล่นฝีมือกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ด้วย มาด้วยนะแล้วนะครับ ผ่านเล่นสแกมจะมี Dead to ดีกว่า นี้ด้วยนะครับ แล้วสุดท้ายเข้ามาเกยนะครับ นี่นะ แล้วนี่นะ นี่นะ เป็นตำรวจดีกว่า โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ